ดกไหมนะจ้ะ วันนี้ฝนตกค่ะ ท่ามกลางสายฝน บักพริกต้นนี้บ่ได้ปลูกเดะค่ะ มันเกิดเอง ดกมาก หม้องนี้สิเป็นหม้องซัก เอ๊ย ล้างจาน สงสัยเม็ดมันหล่น มันก็เลยเกิดเอง ส่วนนี้ต้นบักเขือเทศมันเกิดเอง ก็เลยเอา คือต้นมันล้มก็เลยเอามาผูกไว้กับต้นกฐิน เกิดเองเดะ หน่วยดกดก ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ กางร่มเอา อันนี้ต้นข้าวโพด ส่วนฝั่งพู้นเป็นสวนผักบุ้งค่ะ รีแตงปลูกผักบุ้ง นี่สิเป็นต้นผักชูรส เอามาปักไว้ ต้นกฐิน ผักบุ้งกำลังงาม ส่วนพู้นสิเป็นต้นถั่ว ต้นถั่วฝักยาวแต่เป็นต้นถั่วพุ่ม ที่มันตายน่ะมันญ้อนมันถูก ปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียที่นี่ แตงใส่ปุ๋ยบ่เป็นก็ไปใส่ตรงโคนต้นมัน มันก็เลยตาย เลยเหลือบ่กี่ต้น แต่ผักบุ้งก็งาม นี่เป็นบรรยากาศ ตอนฝนตก บริเวณบ้าน โอ้ เปียกเบิดแล้วกล่อง ลืมเก็บ ว่าสิปลูกบักนาว ตาเพิ่นให้บักนาวมา ให้เบี้ยบักนาวมา โอ๊ย ลืมเก็บกล่องแหม เปียกเบิดแล้ว เบี้ยบักนาว นี่สิเป็นต้นผักชีบักนาว อันนี้จะเป็นสะระแหน่ อันนี้ต้นดอก ดอกพุดค่ะ แม่เพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้ว ดอกหลายหลาย อืม นี่ดอกไม้ กำลังออกดอก ดอกดาวเรือง แตงปลูกไว้ ตรงนี้สิเป็น อ่า โพนทอง เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน เป็นที่ เอ่อ กราบไหว้สักการะ ของชาวบ้านโพนทองเป็น อันที่เคารพบูชาที่ว่าให้เพิ่นรักสมรักษาหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านโพนทอง เพิ่นเลยเฮ็ด อนุส เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ขึ้น แล้วก็สิมีพระนางเทพสุรัสวดีคอยปกปักรักษาอยู่ อันนี้สิเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่สิบ นี่สิเป็นบริเวณหน้าบ้านแตงค่ะ ฝนบ่ตกโดน ตกมาแหน่ก็ดีแล้ว ดอกไม้สิได้ชื่นแหน่ ฝั่งพู้นเป็นบ้านแตงค่ะ มีแต่ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นบักขาม พาย่างมาเบิ่งข้างบ้าน อันนี้เป็นน้ำส้าง แต่กี้ก็ใช้น้ำ อ่า หม้องนี้ล่ะค่ะ แต่ทีนี้พอมีน้ำประปาแล้วก็เลยบ่ได้ใช้ สร้างนี่สร้างมาตั้งแต่แตงห้าขวบแล้ว นี่สิต้นบักยมดกดกพี่น้อง ดกคัก อันนี้ฟืน อยู่เรือนก็สิใช้ทั้งเตาฟืนเตาแก๊สนะคะ ผสมปนเปกันไป ฝั่งนี้สิเป็นเล้าที่คือยุ้งข้าว ยุ้งข้าว เอาไว้เก็บข้าว ยามฤดูเก็บเกี่ยวก็สิเอาข้าวเปลือกมาไว้นี่ค่ะ อือ ข้างรั้วบ้าน ก็ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงต้นนี้ก็ตั้งแต่ แตงอายุได้ห้าหกขวบแล้ว ก็สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ อันนี้สิเป็นต้นมัน ต้นมันสาคูค่ะ แม่เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกไว้อนุรักษ์ไว้ เพราะว่าเป็น เป็น สมัยนี้มันบ่ค่อยมีแล้วค่ะ มันสาคูที่เป็นหัวใสใส นี่สิเป็นต้นผักติ้ว แม่เพิ่นแต่เพิ่น อ่า ยังบ่เฒ่าปานใด เพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บเห็ด แล้วทีนี้เพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่าเพิ่น หาเพิ่นมา มาป่าบ่ได้ เพิ่นเลยขุดมาปลูกไว้ข้างบ้าน ก็งาม งามอยู่ ต้นบักหุ่ง แตงปลูกไว้ อืม อันนี้ก็สิเป็น ต้น เอ่อ ต้น อิหยังเกาะ ไอ้ ขิง นะ ขิง ต้นบักเขียบ ต้นบักหุ่ง กำลังเป็นดอก ต้นบ่สูงปานใด ต้นเตี้ยค่ะ แต่ว่ากำลังเป็นดอก แต่ว่าสิมีหน่วยดกบ่ ถัดขึ้นไปหั้นก็เป็นต้นผักติ้ว นี่สิเป็นต้นข่า ฝั่งนี้ก็ต้นผักกะโดน ต้นกล้วย เนี่ยต้นผักกะโดน ต้นบักพริก